สวัสดีครับ วันนี้ผมธนภัทร สามเทคาม ก็ได้เอาพระหล่อ เป็นของหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่ง เป็นพิมพ์นิยมครับ พระองค์นี้เนื้อจะแน่นๆหน่อย เนื้อคล้ายๆกับ พระที่หลวงพ่อเงินไปสร้างไว้ ที่วัดห้วยเขนนะครับ เนื้อแบบนี้ เนื้อแบบ แน่นๆแบบนี้ ตึงๆแบบนี้นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยม ของหลวงพ่อเงินครับ แต่ เนื้อโลหะออกไปทางวัดห้วยเขนแน่นๆนะครับ พลิกให้ดู ด้านข้างนะครับ พลิกให้ดูด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ทำไมครับ เนื้อออกมาแน่นๆตึงๆรัดๆแบบวัดห้วยเขน ที่หลวงพ่อเงินท่าน ได้รับนิมนต์ ไปจัดสร้างพระหลวงพ่อเงินที่วัดห้วยเขน ครั้งหนึ่งนะครับ พระวัดห้วยเขนจะเนื้อออกแบบนี้นะครับ แต่พระวัดห้วยเขนด้านข้างจะมีรอยนะฮะรอยแต่ง ด้านข้างตรงนี้นะฮะเป็นรอยบ้างๆเป็นเอกลักษณ์ แต่อันนี้ ด้านข้างเป็นพิมพ์นิยมของวัดบางคลานนะครับ แต่เนื้อคล้ายกับวัดห้วยเขน ไม่ทราบว่า หลวงพ่อเงินท่าน เอาพิมพ์ของวัดบางคลานไปหล่อที่วัดห้วยเขนด้วยหรือเปล่า นี่ออกจะไม่แน่ใจนะครับ เบลอไปหน่อยครับ สวยครับ ผมดูแล้วสวยดี ก็เลยมาถ่ายให้ท่านชม วันนี้แดดไม่ดี ครึ้มๆนั่งอยู่ ก็เลยหยิบมาถ่าย บางช่วงบางตอนอาจจะไม่ชัดนะครับ ทนดูเอาหน่อยครับ ดูก้นเลยครับ นะครับ ก้นเนื้อเนียนๆ เนื้อแบบนี้ผมพบกับ พระหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเยอะ เนื้อตึงๆแบบนี้นะครับ เนื้อจะไม่ค่อยเป็นรูพรุน เหมือนวัดบางคลานนะครับวัดห้วยเขน แต่อันนี้เป็นพิมพ์ของวัดบางคลานนะครับ นะฮะดูใบหน้าดูหู ดูสังฆาดูลายจีวรต่างๆ จมูกตานะฮะปลายคาง ริมฝีปาก ตาเป็นหมวกแก๊ปหน้าผากศีรษะท่านหูท่าน สังฆาที่พาด เป็น พิมพ์ของวัดบางคลาน นะฮะ แต่เห็นว่าเนื้อแปลก เป็นเนื้อของวัดห้วยเขนก็เลยมาถ่ายทำ วิดีโอให้ทุกคนได้พิจารณา ศึกษากันไป ว่าเนื้อแบบนี้ก็มีนะครับของวัดบางคลาน แต่ออกไปทางเนื้อวัดห้วยเขน อันนี้เป็นพิมพ์นิยมของวัดบางคลานนะครับ มีหลายท่านติดต่อผมมาครับขอเช่าองค์นี้แต่ยังไม่ได้ รับการพิจารณาที่จะปล่อยอยู่ฮะ เก็บไว้ศึกษา กล้องไม่ค่อยชัดเลยครับ กล้องไม่ค่อยชัดเลยครับ เป็นที่โทรศัพท์นะ จัดแสงไม่ค่อยดีก็จะไม่ค่อยชัดแบบนี้นะ อันนี้เอาเป็นว่าดูประมาณนี้ครับ จะขยายกล้องหน่อย นะฮะ ครับประมาณนี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมครับของวัดบางคลานแต่เนื้อแบบวัดห้วยเขน ครับ โอเคครับประมาณนี้ครับครับผมธนภัทร สามสายคามมีภาพสวยๆก็จะมาถ่าย และลงใน YouTube ให้ทุกท่านได้ชม นะครับ ชอบกด ไลค์ กดติดตามไว้นะครับ ครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ